สวัสดีค่ะ หน่วยครอบครัวสุขสันต์ค่ะ กลับมาพบกันอีกในสัปดาห์นี้ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าลุงป้าตายาย มีทั้งน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้า ตายาย มีทั้งอา พี่ มีทั้งน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นพี่น้องกัน นะคะ หน่วยครอบครัวสุขสันต์ ในวันแรกของสัปดาห์จะเรียนเรื่อง ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนะคะ บุคคลในครอบครัวมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง อย่างที่คำคล้องจองคุณครูพูดไปเมื่อกี้ ที่จริงเป็นเพลงใช่ไหมคะ เด็กๆร้องได้แล้วล่ะ คุณครูเปิดให้ฟังหลายรอบแล้วเนาะ มีใครบ้างคะในบ้านเรา มีคุณพ่อคุณแม่ มีปู่ไหม มีย่าไหม มีตา มียาย มีลุงป้า มีน้าอาไหมคะ ปู่กับย่าเป็นพ่อเป็นแม่ของพ่อ ตากับยายเป็นแม่ เป็นพ่อของแม่ เด็กๆงงไหมคะ ฟังใหม่นะคะ ปู่ย่าเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณพ่อ ตากับยายเป็นแม่เป็นพ่อของคุณแม่ เด็กๆจำนะคะ ถ้าจำตรงนี้ได้ก็เรียกถูก เรียงลำดับ เรียงลำดับญาติได้ถูกนะคะ แล้วก็ยังมีลุง มีป้า ลุงป้าก็เป็นพี่สาวน้องสาวของพ่อและแม่นะคะน้าอานี่เป็นน้องของพ่อ น้าเป็นน้องของแม่นะคะ เด็กๆคิดและดูลำดับญาติมาแล้วก็ลองนั่นดูนะคะ ลองเรียงลำดับญาติมาว่าเราจะเรียกท่านอย่างไร เขามีความสัมพันธ์กับวันที่2ของสัปดาห์ เราจะเรียนเรื่องอะไรเด็กมาฟังนะคะ หน้าที่สำคัญของบุคคลในครอบครัว เห็นไหม ทุกคนในครอบครัวจะต้องมีหน้าที่ ทำไมต้องมีหน้าที่ล่ะ คุณพ่อมีหน้าที่อะไร คุณแม่มีหน้าที่อะไร เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานไหมคะ ท่านมีหน้าที่อะไรบ้าง เด็กๆล่ะมีหน้าที่อะไรบ้าง อันนั้นคือหน้าที่สำคัญของบุคคลในครอบครัว ทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำทั้งนั้นนะคะ มาดูวันที่3นะคะ วันที่3จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว เด็กๆเป็นลูกเด็กๆปฏิบัติตนอย่างไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ เป็นเด็กดีไหม เป็นเด็กดื้อหรือเปล่า คุณแม่ปฏิบัติตนอย่างไงกับคุณพ่อคะ แล้วคุณแม่ปฏิบัติตนอย่างไรกับเราบ้าง กับเด็กๆบ้างนะคะ คุณแม่ปฏิบัติตนอย่างไรกับคุณตาคุณยายที่อยู่ด้วยนะคะ อันนี้การปฏิบัติตน ดังนั้นการอยู่ร่วมกันต้องปฏิบัติตน เป็น ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ดี พูดดีนะคะ การดูแลห่วงใยกันอย่างนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ เอาใจใส่ ดูแลทำกับข้าวกับปลาอาหารให้กินคุณแม่นะคะ ส่วนคุณพ่อก็ทำไมคะ ออกไปทำอาชีพของตัวเอง เพื่อมีรายได้กลับมาเลี้ยงครอบครัว อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติตนของคุณพ่อ ของคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณลูกที่จะต้องปฏิบัติตนเป็นเด็กดีและไม่ดื้อนะคะ ต่อไป ในวันที่4นะคะ การมีส่วนร่วม ของบุคคลในครอบครัวนะคะ มีส่วนร่วมยังไงบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัว ที่แตกต่างกันไปนะคะ การมีส่วนร่วมทำอะไรบ้าง อย่างเช่น ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก็มีส่วนร่วมในการร่วมกัน ทำกิจกรรมภายในบ้านอย่างเช่น ร่วมกัน ทำงานบ้าน เป็นข้อตกลง คุณลูกต้องล้างจานนะ คุณแม่ทำกับข้าว คุณพ่อทำสวนนะ ดูแลสวนนะ แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามีกิจกรรมร่วมกัน เอาละค่ะ ต่อไป คุณครูเปลี่ยนมาใส่มงกุฎ อะไรคะ ต่อไปเป็น วันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 นี้จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวค่ะ สิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัว อะไรล่ะ เป็นสิ่งจำเป็นอ่ะ ฮะ เด็กๆต้องกินข้าวใช่ไหมคะ กินนมใช่ไหมลูก สิ่งจำเป็นของครอบครัวก็จะมี 3-4 ปัจจัยด้วยกัน อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แล้วก็ ที่อยู่อาศัยไง ทำไมเราต้องมีบ้าน เห็นไหมคะ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค อีกอย่างหนึ่งอะไรคะ อาหารสำคัญมากในวันที่ 5 นี้นะคะ เราจะต้องทำไมคะ ครอบครัวจะต้องมีปัจจัย 4 นี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เด็กๆต้องกินอาหารที่สำคัญเด็กๆต้องมีบ้านอยู่ มีอาหารกินนะคะ มีเสื้อผ้าใส่ มีผ้าห่มเวลานอน มีที่นอนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ เด็กๆป่วยก็ต้องไปไหนไปหาหมอมียารักษาโรคด้วย อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับครอบครัวทุกๆครอบครัวนะคะ